สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับ เป็นข่าวของทางวงหมอลำสาวท่านหนึ่งนะครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ FC คาใจ ถึงขั้นขอดูหลักฐาน หลังเกิดเหตุการณ์นี้กับวงหมอลำสาว FC ลั่น หลักฐานอยู่ไหน ป๊าดพี่น้องมันมีเหตุการณ์อหย่างน้อบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมกะคือว่าแบบนี้นะครับ ทางเพจสบายดีแซบนะครับ เพิ่นได้มีการออกมาโพสต์แล้วกับเป็นการแชร์ข้อความนะครับ ของคนคนหนึ่งแล้วกันเนาะครับพี่น้อง ซึ่งเกิดเหตุการณ์นี้กับทางวงหมอลำสาวนั่นก็คือเหตุการณ์ที่ทางเจ้าภาพนะครับ โทรมาจ้างงานแบบถล่มทลาย จนไม่ได้พักไม่ได้หลับได้นอนนะครับ ซึ่งทางเพจสบายดีแซบเพิ่นโพสต์เป็นรูปสติกเกอร์หัวล้อเนาะครับแล้วก็เป็นข้อความแบบนี้ครับ เพิ่นโพสต์ว่า ขึ้นรถหลับปุ๊บเมียข่อย นุชชี่นะครับ รับสายเจ้าภาพโทรจ้างงานเป็นเหตุ จนเมียผมไม่ได้นอนนะครับพอพอสอทอนะครับ กับวงเพิ่นนั่นนะครับ บอกว่างานเต็มวงเข้าเยอะมาก ปังโพดปังโพแล้วพี่น้องนะครับ ก็คือว่าไว้ง่ายนะครับบ่ได้หลับได้นอนเลยเพราะว่าหลังจากเปลี่ยนฉากเปลี่ยนเวทีมานี่เจ้าภาพโทรมาจ้างงานนะครับ จนว่าบ่ได้หลับได้นอนประมาณเนี่ยพี่น้องเพิ่นบอกว่างานเต็มวงนะครับ เข้าเยอะมากนะครับ คือปังคักปังแน่แท้ประมาณเนี่ยพี่น้องนะครับ แน่นอนละครับ หลังจาก FC เห็นหลายๆท่านหลายๆคนกับค้าใจนะครับ ถ้างานมันปังถ้าเกิดเหตุการณ์ นะครับ กับวงที่บอกว่าเจ้าภาพโทรมาจ้างงานขนาดนี้ ขอเบิ้งหลักฐานแน่นะครับ อัพตารางงานให้เบิ้งแน่นะครับ ถ้ามันเป็นเรื่องจริงปกติก็มักอวดอยู่แล้ว คือบ่เห็นอัพตารางงานให้เบิ้งประมาณเนี่ยพี่น้อง บางท่านบางคนก็บอกว่า อย่าหลอกตัวเองเลย รับหัดรับความจริงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์ของ FC บางท่านบางคนสู่ฟังเนาะครับ FC ท่านแรกนะครับเพิ่นคอมเมนต์ว่า ถ้างานเข้าเยอะนะครับ ถ้างานเข้าเยอะป่านนั่นนะครับ ป่านนี้อวดตารางคิวงานแล้ว แก๊งนี้ขี่อวดอยู่แล้วจ้านะครับ FC ท่านต่อมาบอกว่า คอนเทนต์หลอก FC ตัวเองปั่นเอายอดวิวนะครับ FC ท่านต่อมาคอมเมนต์สั้นๆ เพิ่นบอกว่า หลอกตัวเองก็เป็นนะครับ แล้วก็อีกสองท่านนะครับ ท่านต่อมาคอมเมนต์ที่ผ่านมาแค่งานเดียวก็บอกปังมาก ติ่งอวยกันสุดฤทธิ์สุดเดชหมอลำคณะอื่น เขาลงโพสต์งานทั้งปีเป็นร้อยคิวเด้อนะครับ บางทีดูแล้วเวอร์เกินนะครับผม แล้วกับ FC ท่านสุดท้ายนะครับ กะคล้ายๆกันครับ บอกว่า อัพตารางงานโชว์เลยเด้อถึงจะเชื่อนะครับ ส่วนมากก็ขอเบิ่งหลักฐาน เอาตารางงานออกมาโชว์เอามาเบิ่งแน่นะครับ ถ้าบอกว่าเจ้าภาพโทรมาจ้างงานจนว่าบ่ได้หลับได้นอนนะครับ ขอเบิ่งหลักฐานแหน่เบิ่งตารางงานแหน่ประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยเอามาอัปเดตมาเว้าสู่ฟัง พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อนะครับ ว่าที่เพิ่นโพสต์ว่างานจ้างเข้ามาเยอะมากนี่ เป็นตาเชื่อบ่ประมาณนี้เนาะครับ เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ